ผลการเรียนรู้ครั้งที่เจ็ด ด้านทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและความรับผิดชอบ กิจกรรมที่หนึ่ง รับประทานอาหาร เล่นกีฬาร่วมกับเพื่อน ketkanok thawatsilapasorn หกสี่ศูนย์ศูนย์สามสี่เก้าแปดศูนย์สองสอง ศึกษาคณะวิทยาการจัดการ สาขาวิชาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ กิจกรรมนี้คือการเรียนวิชาเกมและกิจกรรมนันทนาการทางธุรกิจยุคดิจิทัล อาจารย์ผู้สอนอาจารย์วัฒนา พิลาจันทร์ เก็บคะแนน เจ็ดจุดห้า คะแนน